ลงมาเทลงมาเฮ้ยสีสวยมากทุกคนดูดิ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะพบกันกับวันฮาโลวีน น่ากลัวไหมคะทุกคน <laughs> น่ากลัวสุดๆเลยค่ะพี่พากรีดวันนี้นะคะเราจะมาทำสไลม์ฮาโลวีนกันค่ะแต่ว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนเพราะว่าเอากระเด็นใส่แว่น เราจะมาเล่นด้วยชุบชุบชุบอย่างนี้นะคะเราก็จะเป็นฮาโลวีนยังไงเดี๋ยวแป๊บนึงโอ๊ย อุ้ยพี่พาถอดแว่นแล้วสวยอะ <laughs> มีใครกล่าวไหมคะไม่มีนะอุ้ยถอดแว่นโชว์ด้วยเหรอคลิปนี้ตาเขทุกคนจริงๆโอเควันนี้นะเราจะมาทำฮาโลวีนแล้วเราจะใส่นี้เลย อ่าอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไร ลูกปัดสีส้มค่ะ เราจะมาเป็นฟักทองแตงโมชัยโยโหหิ้วกันนะคะถ้าใครพร้อมแล้วนะคะวันนี้สลามของเราจะฟินเวอร์ฟินแว่ขนาดไหนขอคนละหนึ่งไลค์ตามมาด้วยกันเลยค่ะมาค่ะก่อนอื่นเลยเราจะใส่กาวน้ำใสลงไปนะพี่พาคิดว่าอันนี้น่าจะเหลือประมาณหนึ่งขวด หนึ่งขวดหนึ่งเลยไม่ใช่ไม่ใช่ หนึ่งหนึ่งขวดว่ะหนึ่งแปดออนนะคะประมาณครึ่งเส้นหนึ่งส่วนสามค่ะแล้วเราก็จะใส่น้ำลงไปในกาวแล้วก็เขย่าเช็คเช็คเช็คค่ะ ใส่น้ำก่อนนะแป๊บนึงโอเคค่ะทุกคนมาเรามาใส่น้ำลงไปเลยนะคะบรึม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 ใสเหมือนกาวเลยค่ะพี่พา ก็จริงนะคะใส่เหมือนกาวจริงๆนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะมีการคนกันนิดหน่อยจริงๆบ้าพาจะทำให้เขาเป็นสีใสเนี่ยแหละแล้วค่อยมาผสมสีที่หลังคนเลยอร่อยแน่ ไปนะคะเราก็จะใส่น้ำยาทำสลามจนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนคือง่ายมากแต่ว่ามันจะแบบใส่ที่หลังคือมันจะ perfect ต้องใส่ที่หลังดูนะดูนะดูดูความขึ้นรูปเป็นไง ของเขาดีค่ะ สามารถสั่งซื้อกันได้นะคะ <laughs> น้ำยา Papapha นะคะขวดเล็กขวดใหญ่สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ at p a p a p h a นะคะขวดใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะขวดเล็กเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีอ่ะทุกคน เท่ากับขวดละแค่สี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเพราะค่าส่งก็ห้าสิบแล้วใช่ไหม ดู คือจะพูดว่าเราไปซื้อกาวเซเว่นบิ๊กซีโลตัสบลาบลาบลาแล้วใส่น้ำและใส่น้ำยา Papapha เป็นสลามค่ะไม่ต้องไปคิดสูตรให้มันวุ่นวายขายประจอมนะคะโอเคไหมคะ ไม่ต้องไปคิดมากมายแค่นี่ แซบแซบแซบอืม สุดจัดนะคะนี่ โอเค นี่ยืดไหมยืดหมุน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  แค่นี้เองนะเดี๋ยวเราจะปล่อยเขานิดนึงจริงๆป้าพาอยากให้มันเหลวกว่านี้อีกนิดนึงนะแต่อันนี้มันค่อนข้างที่จะเป็นตัวหน่อยนะเนี่ย ใส่น้ำลงไปอีกไหม อยากให้มันเหลวกว่านี้อีกใส่น้ำไปอีกแล้วจะเป็นยังไงอ่าทุกคนไม่เคยเห็นใช่ปะใส่น้ำลงไปอีก คือมันเป็นก้อนไปอ่ะป้าพาต้องการให้เขาแบบ แบบเป็นเยลลี่เลยอ่ะนี่ดูนะ เราจะใส่น้ำเข้าไปอีกแล้วเราจะบีบสลามที่เป็นก้อนเนี่ยให้เขาเหลวลงไปอีกซึ่งทำยากกว่าเมื่อกี้แบบร้อยเท่าพันเท่าเลยแต่ว่าเพื่อความแซ่บและนุ่มของคลิปนี้นะคะ Papapha ก็จะทำค่ะ เพื่อทุกคนนะคะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวกลับมานะคะโอเค ทาดาทุกคนเราได้มาแล้วนะคะสลามใสใสใสจริงหรือเปล่า Papapha เอา นี่นะคะสลามใสๆของเราเลยค่ะดูดิน่าเล่นมากตอนนี้นะคือเราใช้เวลานานมากในการแบบขยำขยำขยี้ให้น้ำทั้งหมดอ่ะมันเข้ากันกับกาวแล้วเห็นไหมความที่เวลาเราดึงแบบเนี้ยมันจะเป็นแบบเนื้อแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะเนื้อเยลลี่เยลลี่เลยแล้วสลามเนื้อเนี้ยจะเล่นมันมากทุกคนเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะมาใส่สีกันก่อนนะคะเราพยายามที่จะปรุงแต่งสีค่ะ นี่เราจะใส่สีเหลืองอ่าสีเหลืองเนี่ยเป็นแบบผงๆอย่างเงี้ยไม่ดีเลยนะติดมือมากๆทุกคน ไม่ควรไม่ควรเอามาใกล้กับอะไรก็ไม่ได้นะคะ สีเหลืองกับเอาสีแดงค่ะ ขอสีแดงหนึ่งหยดแล้วกัน หนึ่งหนึ่งสองแล้วกันอ่ะสอง นี่เหลืองกับแดงมาเลยค่ะฮาโลวีนไหมจ๊ะค่ะเนี้ยฮาโลวีนนะเป่า เฮ้ยเลือดข้าต้องการเลือดเลือดไหมคะทุกคน อ้าเปื้อนมือ กลัวเปื้อนมือมากอ้าจะแตกแล้ว เหมือนลูกโป่งอ่ะทุกคนเหมือนลูกโป่งแบบว่าไอ้นี่สีไว้อ่ะคุมสีไว้อ่ะอ้าดูทุกคนเหลืองๆแดงๆอุ้ยเลือดข้าต้องการเลือดเหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนอยู่นะ นี่ออกเป็นแบบเอ่อส้มแดงเลยนะคะฮาโลวีนสุดฤทธิ์จ้าแม่จ๋าดู ดูสกอนสีสวยมากน่าเล่นสุดๆดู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 ส้ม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 นี่ส้มมาก ส้มอลังการสุดฤทธิ์โอ้โห เลิศมากค่ะแม่ค่ะโอ้โห เห็นไหมคือจริงๆแล้วว่าไม่อยากใส่ลูกปัดเลยอ่ะเดี๋ยวลองเล่นแบบไม่มีลูกปัดก่อนนะกลัวใส่ลูกปัดไปแล้วอ่ะมันจะเล่นไม่ได้ อันนี้คือเล่นมันมากนะอันนี้คือเสร็จแล้วนะเดี๋ยวรอปล่อยเขาให้เขาลง ลงแบบ ไหลลงไปเต็มที่ก่อนแล้วก็ค่อยมาเล่นกันเลย มานี่นะให้เขาแบบกลมๆประมาณนี้เราก็จะใส่ลงไปวู้สวยทุกคน ดึงขึ้นมาดึงยืดอุจจาโกขึ้นมาด้วย ดึงยืดโอ้โหดูดิทุกคน ดูมันเป็นแบบเหมือนแบบขนมไอ้อันนั้นอะขนมวงๆอะ ดูมีความแบบ ฟองฟอดขึ้นมาค่ะทุกคนโอ้โหชอบตรงนี้เนาะ อันนี้คือพอไม่ได้เล่นนานตรงนี้ก็เป็นสนิมเลยทุกคน <laughs> เป็นสนิมสนิมก็มาจ้ะแม่ มีแค่เมืองไทยไหมสนิมเมืองนอกมีไหมใครอยู่เมืองนอกบอกหน่อยได้ปะที่เมืองนอกมีสนิมไหม ถามอะไรอย่างนั้นเจ๊พา นี่เดี๋ยวจะให้พอฟูเดี๋ยวจะบีบให้ดู คือมันยังไม่เยอะพอไงเมื่อกี้ นี่มันต้องดึง ฟูบขึ้นมา นี่มันจะเป็นฟองแบบนี้ นี่ นี่ไม่ได้ใส่ไม้นะอ่ะฮะ แซ่บปะล่า แต่มันจะได้แค่ทีเดียว มันจะต้องแบบบืดขึ้นมา บืดขึ้นมาได้นะ บืด บืด ไม่ใช่แล้วเจ๊พา ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนี้ เอาใหม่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  บืดอ๋อ ต้องทำช้าๆทุกคน ต้องให้แบบสลามมันเกาะอย่างนี้ เกาะติดแบบนี้ แล้วก็จะสูงขึ้น สูงขึ้น ใช่ ใช่แบบนี้แหละ อ่า มันถึงจะเป็นสูงไปอีก สูงไปอีก แล้วค่อยๆเด็ดออกมา นี่เด็ดไม่ทันเมื่อกี้ อย่างนี้ไม่เท่าไหร่ เนี่ยบีบอะใช่ บีบมันฟินมากกว่า ทุกคน มันต้องบีบ ส่วนมากเขาใส่ไม้แล้วมันจะฟินเวอร์ ฟินเวอร์ อ๋อ เราต้องรอให้เขาไหลก่อน จะทำเป็นเล่นไม่ได้ทุกคน หมายถึงต้องรอให้เขาแบบลงไปนิ่งๆก่อนแล้วเราค่อยแบบเล่นลงไป ถ้าเขาเป็นหนาๆไม่ได้ ก็อยากเล่นแล้วอะ <laughs> ก็อยากเล่นแล้วอะอ่ะ เล่นเลย ว้าว โอเค เย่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  อุ้ยดูดิ เวลามันยืดอะ perfect มากๆค่ะทุกคน โอ้มาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยเพียง โอ้มาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยเพียงดูดิ ฟังนะ หนึ่งสองสาม อุ้ยฟินน่ะ นี่เห็นปะ เลิศ perfect โอเค เรียบร้อยแล้ว วันนี้คือจริงๆเรามาเล่นสลามให้ดูอ่ะ จะบีบอีกสักสิบครั้งนะทุกคน สิบครั้งท้ายคลิปนี่ไหม ห้าครั้งท้ายคลิป คือถ้าไม่มีตัวนั้นเล่นนะ อันนี้ก็คือ perfect แล้ว ทำให้เขาเป็นหลุมเป็นบ่อก่อน นี่เจ๊ขอทำเป็นหลุมก่อน เป็นหลุมเป็นบ่อกันมาเจ๊พา <laughs> ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้เจ๊พาไม่มีใครว่าหรอก มา ฝนเทลงมา เทลงมา เทลงมา เฮ้ย สีสวยมากทุกคนดูดิ โอ้ สวยมาก ดูดิ พี่พาอยากให้มันฟินมากกว่าเดิมจังเลยอ่ะ มันจะฟินมากกว่าเดิมไหมทุกคน เนอะมันมีเสียงด้วย อุ้ย ดีอ่ะ ดี อุ้ย มันกระเด็นนะทุกคน เดี๋ยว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  ต้องทำแบบนี้ก่อน นี่ คือเราไม่มีไมค์ไง เราเลยไม่ต้องเกรงอะไรมาก ถ้ามีไมค์นี่คือเกรงสุดฤทธิ์เลยนะ อืม ทำให้ช่องว่างมีมากขึ้นทุกคน แต่เราต้องมาลองดูว่ามันจะกรุบกรอบมากกว่าเดิมไหม อันนี้ขอผสมกันก่อนเห็นไหม คือน้องสลามเนี่ยเราเอาไปแบบทำความสะอาดอะไรก็ได้เลยนะ เห็นปะ มันเก็บสิ่งสกปรกหมดเลย เพราะฉะนั้นเล่นเสร็จต้องล้างมือนะ อย่างที่บอกเนาะ โอ้ย มันก็ฟินเลยนะ ไม่ต้องทำมันก็มีเสียงเลยทุกคน มาค่ะทุกคนพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม อุ้ย สวย ดึงขึ้นมาค่ะ ดูมีลูกปัดมีลูกปัดมีลูกปัดมีความลูกปัดนั้น โอ้โห นี่แต่ว่ามัน อุ๊ย น้อยแต่มาก ยากแต่ง่าย <laughs> อ่ะเขาเหลวเร็วมากเลยนะทุกคนลองอีกทีอู้ อู้สวยอ่ะ ดึงขึ้นมาโอ้ มีลูกปัดสวยมากทุกคนคือมันน้อยมากนะมันไม่ได้ใหญ่เหมือนอันนั้นแต่ว่ามันมีความฟินมากกว่าฟัง น่ะ เพราะมันมีความแบบช่องว่างของความแบบเป็นสรามอะไรอย่างเงี้ยโอเค เรียบร้อยแล้วขอให้สนุกกับวันฮาโลวีนนี้นะคะไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่าวันนี้ปลดล็อกดาวน์วันแรกด้วยนะติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักนะคะจะไปได้ไปเที่ยวไหนกันก็คอมเมนต์บอกกันมั่ง เอ้าเสียงหมาเห่า <laughs> ถ้าไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปเลยจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ